พอเราพุธแล้วเนี่ยนิสัยของพุธคือชอบค้าขายนะพูดเก่งเห็นไหมทำไมเราถึงบอกว่าเนินพุธดีพูดเก่งค้าขายดีค้าขายเก่งนะพุธเสร็จแล้วเนินพุธเนี่ยพอเสร็จแล้วพอค้าขายกันจันพอค้าขายมากๆแล้วเป็นไง เงินหมุนไม่ทัน เขาไปยืมใครยืมราหู ราหูคือเลข8ที่ครูบอกว่าตรงเนี้ย แต่ในตำราเล่ม2ถึงเลข8นะตำราเล่มนี้ของครูไม่ได้เลข8ตำราเล่ม2ในลายมือเป็นเลข8คือที่เมื่อกี้ครูพูดว่าถ้าเนินอังคารต่ำวิ่งไปแปลว่าไม่สนเหตุไม่สนวิธีการถูกไหมได้มาโดยไม่สนวิธีการ28เลยเป็นหนี้สินก้อนโต อันนี้คือถ้าเป็นตำราเล่ม2มันจะอธิบายอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เราดูคร่าวๆก่อนเราจะจำว่าอะไรที่มันเกิดจากราหูคืออะไร ได้มาไม่สนใจรูปแบบ นะคะเราจะได้รู้ว่าเส้นไหนมันโยงกันจำให้ได้นะคะ อ่ะพอมายืมเงินกันแล้วเนี่ยจันไม่มีเงินคืน นะคะจันไม่มีเงินคืน จันก็ไป พระอาทิตย์เนี่ยก็ไอ พระราหูเนี่ยก็ให้เนินเสามาทวง เนินเสามาทวง27คือเป็นหนี้อะไรที่ถ้าเป็นเลข หนี้สินทุกข์ยากนะ ครูเล่าข้ามไปนิดหนึ่ง คือพระอังคารก่อน3 2 3เห็นไหมเลข2กับ3เนินจันเป็นผู้หญิงใช่ไหมอังคารเนี่ยเขาเป็นคนรักของจัน อังคารเนี่ยก็เหมือนตีว่าเป็นตำรวจ ลิเกเลอเมตำรวจแล้วกันปากหวานเห็นไหมเลข3ก็คือเป็นคนปากหวานถ้าใครมีเนินเนี้ยดีก็คือพูดจาอ่อนหวานพูดจาแล้วได้เงินที่เขาบอกว่าเติมวาสนาจากอังคารไปเสาได้อะไรมาแบบง่ายๆ ได้อะไรมาแบบฟุกๆพวกตำรวจทหารเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ใช้ตังค์ไงแบบไปกินข้าวมีคนเลี้ยงมีคนให้มีคนเปย์นะจันกับอังคารเนี่ยจริงๆเป็นผัวเมียกันก่อน แต่เป็นผัวเมียแบบที่พ่อไม่ยอมรับ แล้วเขาไปยกให้กับพระอาทิตย์ เห็นไหมคนที่มีเลข2กับ1อยู่ด้วยกันผัวเมียคู่นี้จะทะเลาะกันไม่หยุด เพราะไม่ได้รักกันตั้งแต่แรก แต่ว่าเหมาะสมและคู่ควร พ่อให้แต่งกันแต่อาทิตย์ถึงไม่ได้รักตั้งแต่แรกแต่เหมือนยังไงก็ให้อภัยเมียตลอด เมียจะมีผัวคนนี้ก็รับได้เมียไม่มีผัวคนนี้ก็รับได้ <laughs> อย่างเงี้ย
คนแบบนี้ก็มีนะ
มีค่ะอันนี้คือดูได้เลยว่าเนินของเขาจะเป็นยังไง คือเส้นใจของเขาจะวิ่งไปเนินคุณธรรม เมียมีชู้กี่คนอภัยได้หมด
อืม อ๋อ
นะคะต้องไปดูได้